นมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่
สวัสดีเจริญพรญาติโยม
ก็วันนี้แบบได้มาเจอ หลวงพี่พันนานะคะ เมื่อก่อนก็เคยมาที่นี่เนาะก็เลย เดี๋ยวให้หลวงพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีอาตมาภาพชื่อสามเณรณรงค์ฤทธิ์ เขตสุภา อยู่ที่กรุงเทพมหานคร วัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัด หลวงพ่อเจ้าวาดพระธรรมวชิรสุธีหรือชื่อนามเดิมของท่านก็คือ ทองดีทิตายุโกเป็นเจ้าวาด ที่ปรึกษาเจ้ารองที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 วัดอาวุธวิกสิตาราม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ แล้วก็เณรอุปัชฌาย์
ถ้าอุปัชฌาย์เดิมนี่เป็นพระครูธรรมยานทิพยรัตน์หรือ
สาธุเจ้า
หลวงพ่อ พระมหาจักรายุทธสัมปโต เจ้าวัดวัดป่าโนกุมเงินเจ้าคณะอำเภอโพนาแก้วหรือ และกุดบาก สกลจังหวัดสกลนคร
สาธุเจ้าค่ะ
เคยเป็นอุปัชฌาย์เดิม
ก็ เจ้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลวงพี่ไป เรียนที่นู่น
เรียนที่โน่นก็สนุก มีเพื่อนเยอะแต่ก็
มีเพื่อนเยอะ
เรียนจันทร์ถึงศุกร์หยุดแค่วันพักกับวันอาทิตย์ ก็สอนดีครูบาอาจารย์สอนง่ายเข้าใจง่ายแต่ว่า
อ๋อ
เวลาเรียนก็ ต้องตั้งใจฟังครูบาอาจารย์แหละถ้าไม่ตั้งใจฟังก็ฟังไม่ได้แล้วเนาะเรียนไม่เก่งเนาะ
<laughs> เรียนนี้ก็คือแบบที่บอกว่าเรียนบาลีนี่คือหมายความว่าหนังสือหนังหานี่คือเป็นภาษาบาลีเหรอเจ้าคะ
ใช่ครับหนังสือหนังหาเป็นภาษาบาลีเลย
อ๋อแล้ว
แบบว่ามันจะเขียน
เหมือนอย่างตอนแรกนี้หลวงพี่ต้องแบบไปทำความเข้าใจภาษาบาลีก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องเข้าใจเรื่องหลักไวยากรณ์ก่อน
อ๋อไวยากรณ์
หลักไวยากรณ์
ไวยากรณ์ภาษาบาลี
แล้วก็ต้องเข้าใจหลักแปลการแปล9อย่าง
อืมแต่เราก็คือไวยากรณ์อีกก็คือจะไม่เหมือนภาษาไทย
ไม่เหมือน
เจ้าค่ะ
ไวยากรณ์ก็คือส่วนของไวยากรณ์บาลี
ไวยา
วิชาแปลก็ส่วนของวิชาแปล
แล้วคือแบบอย่างตัวอักษรอะไรอย่างนี้ก็คือไม่เหมื
ไม่เหมือนภาษาไทยธรรมดา
อนภาษาไทยเลย
ใช่มันจะเขียนว่าสมมติขันติใช่ไหม ขันติ
เจ้าค่ะ
ขอไข่นอหนูจุดตอเต่าสระอี
เจ้าค่ะ
เนี่ยอ่านว่าขันติเพราะว่าจุดนั้นแทนไม่หันอากาศ
อ๋อเจ้าค่ะ
อาหังอย่างเงี้ยอาหังใช่ไหมแค่ภาษาไทยเราเขียนออ่างหอหีบไม่หันอากาศงองูแต่ในภาษาบาลีจะเขียนว่าออ่างหอหีบแล้วว่าวงกลม
เจ้าค่ะ
บนตัวหอหีบ มันจะแทนไม้หันอากาศแล้วก็งองูจะอ่านว่าอะหัง
เจ้าค่ะ เดี๋ยวให้หลวงพี่เล่าตั้งแต่บวชใหม่ๆดีกว่าว่าแบบตอนแรกอ่ะไม่ได้มาบวชกับหลวงพ่อแล้วแบบ
อ๋อ
ตอนแรกอ่ะรู้สึกยังไงแล้วถึงแบบตัดสินใจว่าแบบ เรียนแล้วแบบจะมาทางแบบด้านนี้เลย
แต่ก่อนนะบวชปีแรกๆนี่ก็โยมแม่พามา
เจ้าค่ะ
โยมแม่พามาก็ไม่รู้หรอกว่าโยมแม่เขาเอาใบสมัครมาให้
เจ้าค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าใบสมัครอะไรก็เขียนเขียนไปเถอะ
<laughs>
เขียนเขียนไปทีนี้โยมแม่เขาก็ทีนี้ก็วันประมาณวันที่1 เมษายนโยมแม่เขาก็พาไปหาหลวงพ่อ อ้าวรู้แล้วว่าอะไรบวชแน่นอนเลย
บวชตอนนั้นรู้สึกยังไงเจ้าค่ะ
ก็คิดถึงบ้านอยากร้องไห้
เจ้าค่ะร้องไห้คิดถึงบ้าน
ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30ร้องไห้30 วันเลย
พศอะไรปีนะ
พ.ศ. 2558
58 ปี
ตอนนั้นป.2 ขึ้นป.3
โอ้ตั้งแต่ป.2 เจ้าค่ะ
แล้วทีนี้ก็บวชครบ
เป็นยังไงเจ้าค่ะทีนี้
30วันก็คือวันที่1ถึงวันที่30ของเมษายนเนาะ
โอ้1 เดือนเลยเหรอเจ้าค่ะ
ใช่1 เดือนแล้วก็สึกแต่ว่าก็
สาธุเจ้าค่ะ
สึก1 เดือนนะร้องไห้ทุกวันนะแต่ว่าไม่สึกเหมือนกับเพื่อนนะเพื่อนนี่ร้องไห้ปุ๊บ บอกพ่อบอกแม่ว่าผมอยากสึกอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ก็เป็นห่วงใช่ไหม
เขาก็
ก็ให้สึกพรุ่งนี้
อ๋อ
หรือว่าวันที่นัดวันที่กันไว้แต่ผมไม่สึกนะผมร้องไห้แต่ไม่อยากสึก
แต่ เรา หลวงพี่ก็คือร้องไห้คิดถึงบ้านอยู่แต่ว่าก็ไม่สึก
ไม่สึก
อยู่จนถึงหนึ่
1 เดือน
งเดือนสาธุเจ้าค่ะ
ทีนี้ ครั้งที่สองคือพ.ศ. 2559
59 เจ้าค่ะ
เป็นบวชครั้งบวชนี้บวชครั้งที่สอง
เจ้าค่ะ
บวชครั้งที่สองนี่ร้องไห้เหมือนเดิม30วันเหมือนเดิม
ร้องไห้เหมือนเดิมเจ้าค่ะ
แต่ก็อยู่ได้เหมือนเดิม
ร้องไห้ก็คือร้องไห้คิดถึงบ้านใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ ปี60 60ก็เริ่มแล้วเริ่มหยุดแล้วเพราะว่าทำไมมันเริ่มชินแล้วเริ่มชินนะ
เริ่มโตขึ้น เริ่มสนุกเริ่มชินเจ้าค่ะ
ใช่ ก็เลยปล่อยก็
เจ้าค่ะ
ร้องไห้เป็นอาทิตย์ละครั้งประมาณนี้บางครั้งก็อาทิตย์หนึ่งก็2
<laughs>
ครั้ง
เจ้าค่ะ
ก็คิดถึงบ้านแล้วก็คิดถึงบ้านอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
ทีนี้ก็อยู่ไปจนถึงแต่ว่าก็อยู่ได้เพราะว่ามีพระมหาท่านหนึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงส่วนตัวเลย
เจ้าค่ะ
เป็นพระใช่เป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวเลย
อ๋อ พี่เลี้ยงส่วนตัวคือ
พระมหาพัฒนาคันติวัฒโนประโยค6
สาธุเจ้าค่ะ
เจ้าวาดวัดป่าโพนาแก้ว
สาธุเจ้าค่ะ
ที่จังหวัดสกลนคร
สาธุเจ้าค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เป็นมีก็คือบวชฤดูร้อนมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยมาพอเข้าปีประมาณ62นี่ก็เริ่มหยุดแล้วไม่ร้องไห้แล้วร้องไห้อยู่ประมาณตอนนั้นร้องไห้2 วันคือวันที่
ก็คือเริ่มร้องไห้น้อยลงน้อยลง
ใช่ครับ 2 วันเนี่ยเริ่มน้อยลงน้อยลง
เจ้าค่ะ
เริ่มน้อยลงทีนี้มันก็ ปีพอเข้าปี63ไม่ร้องแล้ว
เจ้าค่ะ
ชินแล้ว บอกพ่อหลวงพ่อแล้วว่าหลวงพ่อครับ
เจ้าค่ะ
ผมอยากบวชเรียน
อยากบวชเรียนสาธุเจ้าค่ะ
เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเรียนอีก เรียนบาลีนี่เขาจะให้กาข้อสอบเอาละ
คิดว่าแบบเป็นสอบแบบกา
ใช่แต่ที่จริงมันไม่ใช่แล้ว
ก็คือปรนัย อ๋อ
แต่ที่จริงมันแบบว่า
เป็นเขียนเป็นแบบอัตนัยใช่ไหมเจ้าคะ
ให้ เขียน ครับผมเขียนจากแปลจากบาลีมาเป็นภาษาไทย
อืม โอ้เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเป็นของประโยคสามก็เป็นแปลจากบาลีมาเป็นภาษาไทยเหมือนกันและมันจะมีสี่วิชา มีวิชาไวยากรณ์แปลมคธเป็นไทย
เจ้าค่ะ
สัมพันธ์บุรพภาค นี่แหละแต่ว่าของประโยค1-2ก็คือมีวิชาแปล
<laughs> เจ้าค่ะ
แล้วก็วิชาไวยากรณ์
เจ้าค่ะ
สอนแล้วก็บวชทีนี้ก็เข้าปี64นี่ปี64คืออยากบวชแล้ว
พอหลังจากที่ หลวงพี่บอกกับหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็ว่ายังไงเจ้าคะ
หลวงพ่อก็บอก ดีหลวงพ่อบอกดี พอดีเลยก็ไปบวชจะไปปีไหน ไปปีนี้เลยบอกหลวงพ่อตอนนั้นยังไม่จบป .5 หลวงพ่อก็เลยว่าไปปีนี้เลยบอก
<laughs> เจ้าค่ะ
โอ้ยผมก็บอกโอ้ยผมยังไม่จบป.5 เลยครับ
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นคุยกับหลวงพ่ออยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีตอนนั้นมาจังหวัดอุบลแล้วตอน
เจ้าค่ะ ก็คือมาที่นี่
ใช่ตอนนั้นยังมีโควิดอยู่หรือเปล่าวะใช่ไหมใช่ไหมปี 63มีโควิดอยู่ใช่ไหมปีนั้นเข้าแรง
เจ้าค่ะ ใช่ใช่ใช่เจ้าค่ะยังโควิดอยู่
ก็เลยบอกหลวงพ่อว่าอยากไปเรียนกรุงเทพ
เจ้าค่ะ
อยากไปเรียนกรุงเทพ หลวงพ่อบอกไปก็ไป ดีเหมือนกัน ทีนี้
ก็คือตอนนั้นหลวงพี่ได้แบบได้ศึกษาไว้แล้วว่าโรงเรียนไหนที่ไหนที่แบบที่มีความโดดเด่นด้านนี้หรือ
ไม่ได้ศึกษาเลยก็คือไปก็
ไม่ได้ศึก ก็คือคิดเองว่า
คิดว่า ไปนี้จะมีครูสอนดีก็มีจริง ตรงประเด็นอยู่ประมาณสัก 2-3 ข้อ
แล้วทีนี้ เจ้าค่ะก็คือ อย่างที่ไปเรียนนี่ก็คือหลวงพ่อเป็นเพื่อนเลือกให้พาไปส่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ครับตอนแรกเพื่อนถามว่าจะไปเรียนสำนักเรียนวัดปทุมวนาราม
เจ้าค่ะ
หรือเปล่า
เจ้าค่ะ
จะไปเรียนสำนักเรียนวัดปทุมวนารามหรือจะไปสำนักเรียนวัดอาวุธ
เจ้าค่ะ
ตอนแรกก็บอกว่าตัดสินใจว่าไปสำนักเรียนปทุมวนาราม
แล้วหลวง อ๋อแล้วหลวงพี่รู้ไหมว่าสองที่นี้ต่างกันยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ใช่ว่าอยู่วัดปทุมนี่ก็คือมีท่านนิแหลม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
กับพระมหาวิทย์วิทวัฒน์นะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อยู่นั่นทีนี้ผมก็ ไปนู่นดีกว่าเพราะมีนิแหลมด้วยสนิทกับนิแหลมเนาะ
อ๋อเจ้าค่ะ
นี่ก็เลยไป วัด หลวงพ่อก็เลยแนะนำว่าไปวัดอาวุธดีกว่า เพราะมีครูสอนดี
เจ้าค่ะ
กับข้าวก็ฟรีอยู่ฟรีกินฟรี
โอ้สาธุเจ้าค่ะ
หลวงพ่อก็บูรณะหลวงพ่อก็ได้เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่า บริหารจัดการเรื่องการอยู่ฉันแล้วก็ในวัดดี
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
หลวงพ่อก็เก่ง หลวงพ่อก็ได้แค่นักธรรมเอกแต่ว่าได้ขึ้นเป็นชั้นธรรม ปกติก็เป็นน่าจะประมาณมีประโยค6ประโยค7ขึ้นไปนี่นะ
สาธุเจ้า ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้หลวงพ่อก็เดินทางไปส่งเลย
ไปส่งมีตอนนั้นขึ้นรถไปมีหลวงพ่อ แล้วก็ผม แล้วก็เพื่อนที่ชื่อว่าสามเณรนริศักดิ์ไพคำนาม
เจ้าค่ะ
แต่สุดท้ายองค์นี้ก็สึก
อ๋อ
กลับมาปีสึกปีเมื่อกี้
เจ้าค่ะ
ปี65
เจ้าค่ะ
สึกตอนกลับมาแล้วก็มีพระมหาวิทยวัฒน์ โชติปัญโย อยู่สำนักเรียนวัดปทุมวนาราม
เจ้าค่ะ โยมพ่อโยมแม่ได้ไปส่งไหมเจ้าค่ะ
โอ้โยมพ่อโยมแม่ไม่ได้มาส่งเลยส่งแค่ในวัด
<laughs> เจ้าค่ะ
เอาปัจจัยมาให้ค่าอยู่ค่าฉันแล้วก็อะไรนะ
เจ้าค่ะเก่งมากเลยเจ้าค่ะ
อดเอาไปวันแรกนี่2 วันแรกร้องไห้7 วันติดต่อกันเลย
โอ้ร้องไห้7 วัน
ก็เลย
ร้องไห้นี่คือรู้สึกยังไงเจ้าค่ะตอน
คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่แล้ว
คิดถึงบ้าน แล้วแบบไปนี่ก็คือไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้มีแค่เพื่อน2 คน
ก็ต้องแบบปรับตัว
ใช่ก็ปรับตัวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมาเข้านานสัก
เจ้าค่ะ
2-3 เดือน
เจ้าค่ะ
ทีนี้มันก็ชินใช่ไหมเริ่มชินกับการอยู่นี่
เจ้าค่ะ
ก็ไปฉันข้าวเองเนี่ยไม่ต้องมีใครพาไปเหมือนแต่ก่อน
เจ้าค่ะ
แล้วก็
สาธุ
ทีนี้ก็ไปเรื่อยๆเพื่อนก็สนิทกันกับเพื่อนนะทีเนี้ย
เจ้าค่ะ
ก็หยอกล้อกันเล่นตามภาษาเด็กน้อยใช่ไหม
เจ้าค่ะเสร็จแล้วก็คือหลังจากที่หลวงพี่ได้ไปที่นั่นเนาะทีนี้ก็ได้เรียนรู้จนถึงณวันนี้อ่ะหลวงพี่รู้สึกว่าก็คือจะเดินทางนี้ต่อจนไปถึงคิดว่าเป้าหมายของหลวงพี่นี่สูงสุดนี่คืออะไรเจ้าค่ะ
สูงสุดคือ อยาก อยู่ในผ้าเหลืองไปนานๆนะ
สาธุเจ้าค่ะ
แต่ว่า ถ้าไม่ได้ไปเรียนก็ไม่เป็นไร
แต่ขอให้อยู่ในผ้าเหลือง
ถ้าขอให้ได้แค่นักธรรมเอกก็ได้เพราะว่า
นะคำเอก
นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกมันสามารถเป็น เจ้าวาดได้นี่ก็แค่เป็นเจ้าวาดที่อยู่ตามวัดสาขาก็ได้
สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
แล้วแต่หลวงพ่อท่านจะ ให้เป็น ก็ไปเรื่อยๆแหละไม่รู้ว่าเพราะว่ากะ คาดการไว้ก่อนไม่ได้เพราะว่า
เจ้าค่ะ
เราดูของอนาคตไม่ได้
เจ้าค่ะแล้วเรียนนี้จะต้องเรียนกี่ปีหลวงพี่ ตอนนี้ก็คือขึ้นม.3
ถ้าทางโลกนี่ขึ้นม.3 ถ้าทางบาลีนี่ขึ้นประโยค3
ถ้าบาลีก็คือประโยคสามประโยคสามคือถ้าประโยคสามนี้เทียบเท่า
กับประมาณม.6
ม.6
ม .6
อ๋อเจ้าค่ะ โอเคเจ้าค่ะ
ประโย ค3เทียบเท่าม.6 ที่ได้ยินอาจารย์เขาพูดมา
เจ้าค่ะ
ประโยค3เทียบเท่ากับม.6 ประโยค ประโยค5ที่ว่าผ่านประโยค4แล้วได้ประโยค5อีก ได้ประโยค5แล้วเพื่อจะเทียบเท่ากับ ไปแบบว่าไปเรียนปริญญาตรีต่อได้นะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ทีนี้ ก็เรียนไปเรื่อยๆจนถึงประโยค9ก็สามารถไปเรียนต่อปริญญาโทได้เพราะว่าเขาไปเทียบไปให้ไปเรียนปริญญาโท
อ๋อ
ที่ได้ยินอาจารย์เขาพูดมา
อ๋อถ้าถึงประโยค9ก็คือจะต่อปริญญาโทได้
ใช่ไปเรื่อยๆเรียนต่อไปเรื่อยๆ
โอ้สาธุสาธุเจ้าค่ะ
แต่ว่าคงคาดการไว้ก็คือ น่าจะไม่ถึงหรอก
ถึงอยู่แล้วหลวงพี่ตั้งใจถ้างั้นก็ในคลิปนี้ก็
ไม่ไหว
ให้หลวงพี่สามารถ กล่าวความรู้สึกที่มีต่อครูบาอาจารย์ทั้ง พระพี่เลี้ยงหรือพระอาจารย์ที่สอนหรือว่าพระอุปัชฌาย์หลวงพี่กล่าวในคลิปนี้ได้เลยเจ้าค่ะ
อ๋อก็แค่ ก็ขอโอกาส คือว่าก็ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณที่พระเดชพระคุณพระครูธรรมยานทิพยรัตน์ เจ้าคณะอำเภอพลเกียรติและกุดปาก ที่ได้เคยสั่งสอน ว่าสิ่งนี้ทำอย่างนี้สิ่งนั้นทำอย่างนั้น สิ่งใดถูกก็ให้ทำสิ่งใดไม่ถูกก็อย่าทำ แต่ถ้าทำแล้ว ก็อย่าทำพออย่าทำเกินให้ทำพอประมาณถ้าทำเกินไป ไม่แน่ถ้าเดินไปข้างหน้าแล้วมันจะล้ม
เจ้าค่ะ
แล้วก็ต้องเดินไปทีละก้าวพอประมาณ ก็ท่านเคยสอนอย่างนี้นะ
สาธุเจ้าค่ะ
แต่ก็ขอขอบพระคุณแหละที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเคยสั่งสอนมาก็ อยากให้ องค์หลวงพ่อท่านนี้อายุยืนยาว ตลอดกาลอยากให้อยู่กับลูกศิษย์ลูกหาไปนานๆก็
สาธุเจ้าค่ะ
ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสุธี ที่เคยสั่งสอน แล้วก็ขอได้ให้โอกาสลูกเณรได้เข้าไปเรียนสำนักเรียน ของ องค์หลวงพ่อท่านก็ขอบพระคุณพระพี่เลี้ยงที่เคย
เจ้าค่ะ
สอนมาแต่กับผมดื้อก็ขอให้ โปรดเมตตาอย่าโกรธแค้นโกรธอะไรกัน
<laughs> เจ้าค่ะ
ว่ามันเป็นเด็กน้อยมันก็พูดอะไรกันไม่ได้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นั่นแหละ ก็ขอบพระคุณที่เคยดูแลก็ จะภายภาคหน้ามีอะไรเดี๋ยวจะตอบแทนท่านคืน
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะก็คือหลวงพี่รู้สึกว่าแบบ การที่เราได้อยู่ในผ้าเหลืองนี้แบบทำให้เราแบบโตขึ้นมีสติขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมเจ้าค่ะ
การที่อยู่ผ้าเหลืองอยู่อยากอยู่เพราะอะไร บวชครั้งแรกบวชมาประมาณสัก 2-3 ปี รู้สึกว่าผ้าเหลืองนี่สวยดี คิดว่าผ้าเหลืองสวย
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามองไปทางไหนก็ ราศีจับแล้วใช่ไหมมองไปแค่ใส่สีลาดหรือว่าสีธรรมยุทธ์แค่นี่องค์ไหนขาวก็ใส่สีลาดยิ่งขาวเข้าไปอีก
เจ้าค่ะ
แต่ในตัวไหนที่แบบแหล่แล้วใส่สีธรรมยุทธ์ยิ่งแหล่เข้าไปอีก
เจ้าค่ะ
แต่ก็มันจะมีราศีที่การว่า วาจาของเรา
เจ้าค่ะ
เรากล่าวดีพูดดีทำดีคิดดี
เจ้าค่ะ
สิ่งนี้แหละญาติโยมก็จะได้ชื่นชมว่านี่นี่โอ้น่ารักดีน่ารักน่าชัง
สาธุเจ้าค่ะ
ไม่มีใครทำได้นะโอ้อยู่นานขนาดนี้โอ้ ดีมากเลยเก่งเก่งเก่งมากเก่งมากใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เขาอยากชมอย่างนี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ ใช่
ก็อยู่ผ้าเหลืองมาดูไปดูมาผ้าเหลืองสวย มีวันหนึ่งเนาะวันสึกไปแล้ว
เจ้าค่ะ
อยู่กับครูบาตอนนั้นไปอยู่กับครูบาที่ สำนักสงฆ์บึงสูตร
เจ้าค่ะ
ที่อำเภอพลแก้ว
เจ้าค่ะ
ตำบลบ้านแป้น หมู่8 ก็คือตอนนั้น
เจ้าค่ะ
ขนาดสึกเนี่ยยังอยู่วัดตั้งอยู่วัดประมาณปี2 ปีมั้ย แล้วก็ไปโรงเรียนอีกก็เอาเสื้อผ้ามา
ขนาดสึกเราก็ยังอยู่วัด
ใช่เอาเสื้อผ้ามาอยู่วัดก็
<laughs> โอ้
มีอาจารย์เพื่อนก็ให้ปัจจัยไปเรียนวันละ 20 บาทบ้าง
อ๋อก็คือไปโรงเรียนหลวงพี่ก็แบบยังอยู่วัด
ใช่ก็ไปบิณฑบาตมารับบาตรไปบิณฑบาตกับท่าน
อ๋อ
แล้วก็เดินตามหลังพายย่ามไปเหมือนสังกะรีน้อยหนัง
เดินตาม อ๋อ อ๋อสาธุเจ้าค่ะ
เวลามีงานอะไรก็ไปกับท่านไปล้างบาตรอะไรของท่าน
สาธุเจ้าค่ะ
ก็เลยบอกว่า อาจารย์ครับ จีวรทำไม ผมอยากใส่จีวรจังเลยจีวรมันสวยดีว่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
ก็บอกอย่างนั้น ไม่กระเท้าตัวพี่เทิมจังบวชแล้ววะ
<laughs> โอเค
บวชแล้วหามซึกได้แล้ววะ
<laughs> หมดแล้วห้ามสึกเจ้าค่ะก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่ได้มาเจอหลวงพี่ที่นี่นะคะก็แบบหลายปีแล้วที่หลวงพี่มาที่นี่เนาะก็แบบยังจำกันได้นะคะโยมก็ เรียกว่ายังไงหลวงพี่ต้องแบบว่า
อนุโมทนา
อนุโมทนากับหลวงพี่ที่แบบได้ บวชเรียนนะคะก็ในโอกาสนี้ก็ขอ กราบ ขอบพระคุณหลวงพี่ที่ได้มาแบ่งปัน มาแชร์ที่หลวงพี่ได้ไปศึกษาเล่าเรียนนะคะในโอกาสนี้ขอให้
ครับผม
ขออนุญาตให้หลวงพี่อวยพรญาติโยมที่ได้มาฟังคลิปนี้ด้วยค่ะหลวงพี่
โอ้ ก็ขอให้ญาติโยมสุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้ที่ฟังนี้ก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานก็ขอให้มีอายุวรรณะสุขภละ มีแต่ความสุขความเจริญในที่สุขสถานตลอดกาลนานเถิด ตอนนี้ตั้งใจรับพรเดี๋ยวอาจารย์มาจะให้พรนะ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถามสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมา เทภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระลังภวตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตสาธุขอให้เจริญเจริญในอายุวันนะสุขภละ พบสิ่งใดขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ตามความปรารถนาของทุกท่านเถิดสา
สาธุ สาธุสาธุเจ้าค่ะ